กินค่ะกินเหล็กก่อน มันใหม่ตบมือให้เนเน่หน่อย เออกินยาเหล็กก่อน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มา กินข้าวกัน ได้ลาบได้ลาบ เม็ดผักกระถินตะบะขึ้น
สวัสดีครับพี่น้อง ลาบงัว ลาบงัวของแท้นะครับมา บอกเอาไปคั่วก็ไม่เอาไป ไม่คั่วก็กินดิบนำกันนี่แหละนะ มาพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม ขอโทษขออภัยท่านที่ใดไม่ทานดิบนะ มะเขือน้อยก็มี กินกับลาบมีผักกระโดนด้วย
เนาะแซ่บ
รู้จักไหม
มา ผักกระโดนกินกับลาบ
กินกับลาบปูลาบปลาเนาะ ไปทามเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก้อยปลาเนาะพี่น้อง
อืม
ไปยำ ไปตึกแหน้ำทามไหม น้ำทามน้ำห้วยไหม ผักมันไม่มีก็เอาผักกระโดนนี่แหละ ผักกระโดนเยอะครับ ตามทาม
กินก็ยังกับแซ่บ ก้อยไข่มดแดง
อยู่ เชียงหัวบ้านแพเนี่ย ปลูกเป็นหัวเลย ตอนไหนไปชัยภูมิ ได้เก็บมากินอยู่ เอามากินร้อยเอ็ดอยู่ บอกพริก ก็ นานๆกินทีครับ ลาบ ไม่ต้องฟักให้มันหม่นเท่าไหร่หรอก นะแม่เนาะ
ก้อนกระโหลกกระเลีย จำนี่ล่ะ
ถ้ามันหม่นเกินไป มันจะไม่ได้ ย่ำไหม ก็น้อยว่า ให้มันเป็นตอนๆนิดๆ
มันบ่ได้อรรถรสในการกิน
มันหมุนเกินไปนะ จมูกเป็นไร
นี่นี่
เหรอ ควันใช่ไหม เนี่ยดูหน้าค่อยดิ เวลามันเจ้า เวลาคำเจ้าคนนะ นี่ก็กินฮ้อนอีกแล้ว
ไข้อีกแล้วลูกเลย
อากาศมันเปลี่ยน เนี่ย
เราว่าจะให้ไปโรงเรียน
ให้กินยาไปเมื่อกี้ฮากแตกออกกินข้าวอิ่มๆเนี่ย เอาลูกกินยาไป ลูกก็ฮากนะ ไปให้กินใหม่อยู่ ลูกกินข้าวอิ่มๆฮากออกหมดเลย ไม่ได้เสียดายข้าวนะเสียดายที่แกกินลงไปแล้วจะป้อนใหม่ มันก็ไม่กินแล้ว เท้ากินแต่ตับเนาะ เห็นคำไหนก็จับตับจับตับมา เกินไป
ก็มาจับ แบบ กูล่ะตับไม่ตัวใหญ่ๆ
ตัวไหนไปซื้อนี่ ลาบตับ บะเกีย บะเกียต้องแรก ตำใส่น้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ตาหน่อย ไม่ใส่ปลาแข้งนะ ใส่มะเขือนี่ มะเขือต้องแรงแซ่บกว่า แล้วแม่นะ แต่ปลาแข้งมันเหมือนว่ะ มึงเด้อถ้าตับหมดเลิกกินนะเมียค่อย ทำท่าอิ่มนะ ถ้ากินตับหมดแล้ว
กินแล้ว
อิ่ม เป็นกับกีอู กีอู ใหม่ก็นอนข้างล่างอ่ะ ปูเสียให้
นอนกล้วย นอนกล้วย
ก็ให้ใหม่นอน
ยกผม
เนี่ยผ้านอน นอนง่ายเหรอ เปิดพัดลมให้ สองตัวเลย เด็กๆป้อนข้าวเรียบร้อยแล้ว แต่นี่ ห้ามออก เนี่ยเพิ่นป้อนยา เอาเลยเอา เพิ่นจงไว้ก็ได้วะ
เบิดแล้วบ่ กินแล้ว
วัวตัวนึงมันก็ไม่ใหญ่นะ ตับมันเลย เฮ้ยเป็นไร อ๋อต้องป่วยกัน
อืม
เป็นไรเนี่ยนะ มันไม่เป็นไรคันคอเหรอ
คันคอนี่เหรอลูก
คันหนึ่งตัว เป็นหักเนาะ มันจะ คันคอเนาะ
ได้ป้อนเขาอีกอยู่
หวานมันจะกินในจอ
หาเตรียมที่รับที่นอนให้เด็กน้อยพี่น้อง ข้าวของเรียนเต็ม แต่ว่าซะแล้วก็ฮู้จักเก็บอยู่เด้ล่ะ เห็นแล้วก็ฮู้จักเมียน
ถ้าไม่ไปก็ ไปหาเถ้าแก่แล้ว ออกรถ ออกรถไอติม <laughs> ออกรถไอติมมาได้ ได้100 200ยังดี เอาไปซื้อค่าข้าว ถ้าเขาไม่โทรมาล่ะ
จะไปไหนลูก
จะไปเด้อ นี่กันบอก อันนี้มีงานเนาะ ตรงนี้มีงาน น้ำมันไหม ไม่รถเหรอ
มันจะได้ทำไหน
ลองดูก่อนนะ ถ้าเขาโทรมานะ กลัวเขาไม่โทรมา
ไปพี่น้อง ไปก่อน
เราต้องหาทาง
ตับเบิด ไปก่อนจ้า